ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ตำนานพุฒล้อเหล็ก ขอให้ดูกันอย่างสนุกสนานครับ จะเริ่มกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ที่ลุมพินีเมื่อ 19 ปีที่แล้ว นี่คือยอดมวยเมืองตรังครับพุฒล้อเหล็ก ลีลาการเหยาะย่างสวยงามจริงๆครับ วันชกวันนั้นเขาอายุ 22 ครับ ปัจจุบันอายุ 41 ชูชัยที่คุกเข่าอยู่ที่มุมเสร็จแล้วครับ อายุ 27 วันนี้ 46 นี่คือนักมวยที่ได้รับการยกย่องให้เป็นนักมวยยอดเยี่ยม 3 ปีซ้อนครับ 2518 19 และ 20 พุฒล้อเหล็ก พุฒเขี่ยข้างล่างนิ่มๆ ชูชัยนั้นใหญ่กว่านะครับ 144 ปอนด์ พุฒก็ทำน้ำหนักแหมจะป้ายหน้ารุ่นพี่ซะแล้ว พุฒนี่ลีลาการชกในแม่ สุดยอดของจังหวะฝีมือเลยนะครับ เป็นรองแชมป์โลก เป็นยอดมวยไทยดูครับ ชกง่ายสบาย ไม่เครียดไม่เกรงครับ อาวุธนี่ครบเครื่องสวยงาม ชูชัยวาดแข้งสักทีหนึ่ง จิ้มมาดูครับโยน แทงแทงชูชัยนี่เคยเป็นแชมเปี้ยนรุ่น เวลเตอร์เวทนะครับ แต่ว่าเป็นเวลเตอร์เวทไม่ใช่ของเวทีราชดำเนินหรือลุมพินีนะครับเป็นเวลเตอร์เวทของมวยทหาร โดยการชนะน็อกเดชฤทธิ์อิทธินุชิตในช่วงที่เดชฤทธิ์กำลังโรยเต็มทีแล้วครับ กวาดข้างล่าง มา มีตามนิดหน่อยครับ กรรมการสับมือแล้วก็พอดีหมดยก กรรมการวันนั้นก็เขียวหวานยนตรกิจนะครับ วันนั้นกรรมการอายุ 35 ปีนะครับมียศเป็นร้อยโท ยกที่ 3 ครับ ชูชัยในมวยฉะเชิงเทรานะครับ ปะทะมาหมดนะครับมวยรุ่นยักษ์พิจิตรสิงห์เชื้อเพลิงบุรีรัมย์สรศักดิ์การเวก วางแข้งเป้าแล้วครับประเดียงแข้งเลยครับ มวยสมัยก่อนนี่ซ้ายขวานี่เตะได้เท่ากันโอ้โหพุฒวางแข้งซ้ายเต็มเต็ม พุฒนี่ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเอาแล้วครับโดนกวาดข้างล่างเหมือนกัน ดูครับพุฒบางกว่าแต่ว่าเป็นฝ่ายเดินนะครับ พุฒนี่เวลามั่นใจเนี่ยแหมชกยังไงก็ได้ครับลูกรับนี่ได้หมด วางแข้ง ชูชัยลูกปัจจุบันนี้เป็นทหารนะครับยศจ่าสิบเอกครับ รับราชการอยู่ที่บ้านเกิดครับฉะเชิงเทราอ๋อแล้วครับแลกแข้งกัน ส่วนพุฒนั้นก็อยู่สบายๆครับ มีสวนยางอยู่60 ไร่ เลี้ยงไก่ชนเป็นงานอดิเรกลูก3 คนครับเรียนหนังสืออยู่ภรรยาก็เป็นครู พักหลังนี้ขึ้นมากรุงเทพบ่อยๆครับช่วย train มวยพรรคพวกส่วนใหญ่ก็เน้น train มวยใต้นะครับ ดูกับการยกบังก็ยกง่ายๆครับ เป็นมวยที่ไม่ค่อยมีกล้ามท้องนะครับพุฒนี่ ขยับขยับเข้าไป การป้องกันตัวก็ดีการออกอาวุธก็ดีทำง่ายๆครับ ยกเข่าแทงเข่านี่เป็นธรรมชาติสวยงามมาก เรียกว่าเป็นมวยอัจฉริยะโดยแท้จริงๆครับดูครับยกบังเฉยๆครับชูชัยพยายามสาดแข้งแก ตั้งเข่าบังเฉยๆแล้วดูครับ ชนครับรู้ว่าชูชัยนั้นร่างกายค่อนข้างจะโรยแล้วครับ27 ปี ชวนทะเลาะด้วยเข่าเลยครับปล้ำเลย ดูครับเดินชนแหมมวยฝีมืออย่างพุฒมีที่ไหนครับเดินชนถ้าหากว่าไม่แน่ใจว่าชนแล้วได้ประโยชน์ ชูชัยชักผมยุ่งเลยครับพอเหนื่อยมากๆเข้าโดน เตะกลาดข้างล่าง พุฒนี่ ได้ทั้งซ้ายออกขวาออกครับดูครับ เอาซ้ายออกก็ได้เอาขวาอ้าวถีบหน้าซะแล้ว ถีบยั่วครับถีบ ชูชัยเดินแล้วครับ ชักโกรธเหมือนกัน วางแข้ง ชูชัยนี่เป็นมวยเตะหนักนะครับ ว่ามวยเตะหนักนี่พอโดนบังได้เก็บได้มันก็เตะไม่เข้าครับคู่ต่อสู้เขาไม่เจ็บเราเหนื่อยเปล่าครับ ยิงหมัดไม่เข้าพุฒวางแข้งโอ้โหเต็มชายโครงครับ ถีบป้ายซะเลยครับ ถีบยั่วถีบเย้ยครับ ยกที่สี่ วันชกวันนั้นครับพุฒอ่อนกว่า5 ปีนะครับ ยกบังดูครับเอาเข่าบังเอาเข่าแบบหัวเข่าเลยนะครับ เตะนี่แหมโดนไม่ดีนี่เจ็บดูครับ วางแข้ง ซ้ายกับขวาได้สองทางจริงๆครับดูครับ ลากขาซ้ายมาจากย่านตาขาวจังหวัดตรังเลย กรรมการแกะออกมา มวยวันนั้นครับเดชศักดา สอนรามชนะ TKO ชัยยุทธสิทธิบุญเลิศยก5เนตรศักดิ์นรงค์ชนะน็อกบุเรงนองสิงห์สอนทองยกที่1ชาติประเสริฐรุ่งฤทธิ์โดนไล่ยงลงยกที่5ครับชกกับประยุทธ์สิทธิบุญเลิศโอ้โหลูกนี้เข้ากรามเลยครับปลายเท้า ว่า เผลอไม่ได้ครับ มีทุกอย่างดูครับซอยเข่า กรรมการแกะออกมา ปล้ำบางกว่าแต่ปล้ำครับมั่นใจในความหนุ่มแน่น เพราะตัวเองเพิ่ง22วันนั้น เขี่ยข้างล่างโดนอีกแล้วครับมา ยืนเป็นมวยซ้ายครับบางทีก็ยืนเท่ากันบางทีก็ยืนเป็นมวยขวา ชกลำบากครับเป็นมวยที่รอบตัวจริงๆยกบังดูครับเอาเข่าบังเฉยเลยครับ บางทีในคนเตะเจ็บเองนะครับ หมดยก เด็ดดวงปอพงสว่างนี่เคยมาแล้วครับบอกว่าชกเจ็บตัวที่สุดในชีวิตก็คือชกกับแบเบอร์แม่ลูกนี้กับก้านคอครับ แบเบอร์นฤภัยครับถามว่าไปโดนอะไรเขาเข้าบอกไม่ใช่ผมไม่เตะเจาะยางเขายกบังครับ นั่งยองๆนั่งส้วมไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเตะไปชนเข่าเขาตลอด นี่เหมือนกันครับพุฒนี่เอาเข่าบังเก่งมากครับยกสุดท้ายครับ เฉยๆดูครับ ชกแบบแหมไม่มีเหนื่อยเลยนะครับชกสบายๆถีบ ชูชัยเดิน วางแข้ง ชูชัยก็มาด้วยหัวใจครับโดนอีกแล้วครับดันแล้วเตะเตะเต็มเต็มแข้งด้วยครับ เลือกเตะแล้วนะครับตอนนี้ ดันดูครับ เตะเหมือนไม่ต้องขยับเท้าครับดูครับเดี๋ยวก็โดนมา ลำบากครับ มวย อย่างว่าครับมวยหนุ่มกับมวยอาวุโสครับ มวยไทยนี่27นี่ถือว่าเริ่มจะใกล้จะแขวนนวมครับ ดูครับพุฒมีทั้ง เอาซ้ายออกเอาขวาออกสลับกันไปเรื่อยครับบางทีคู่ต่อสู้ก็มึนเหมือนกันนะครับ ไม่รู้จะเอาอย่างไง ดันวางแข้ง จังหวะดันแล้วก็เตะดันแล้วก็เตะนี่ร้ายกาจนะครับ ยกบังคืนทันที เป็นมวยที่รูปร่างไม่ใช่ กล้ามเนื้อเป็นมัดๆไม่ใช่ครับพุฒนี่สมส่วน โอ้โหดูครับทีแบบตบลงด้วยครับตบหน้า หมดยกสุดท้าย ก็ขอโทษขอโพยนักมวยรุ่นพี่ครับ อ่อนกว่า5 ปี กรรมการบุญส่งเกิดมณีก็ชูมือให้พุฒล้อเหล็กเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ